คันนี้จะเป็น TOYOTA CAMRY ค่ะ สองจุดห้า รุ่น G ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับการตกแต่งออกแบบปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะคะ สีดำเงาแวบเลยค่ะ คันนี้กระจังหน้าจะเป็นตัดโครเมียมค่ะ มีการติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ Camry คันนี้ค่ะ ผ่านการตรวจสอบ สองร้อยแปดสิบ จุดค่ะ และทาง Toyota Summit เองค่ะ มีการรับประกันให้อีก หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะสามารถเข้าศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศถึง สี่ร้อยห้าสิบ แห่งค่ะ Camry สองจุดห้า รุ่น G คันนี้ค่ะ หายากมากแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ คันนี้เราขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ สำหรับแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษค่ะ ตอนนี้ค่ะ ไฟแนนซ์มีการแข่งขันดอกเบี้ยค่อนข้างถูกด้วยนะคะ รถ Camry คันนี้ค่ะ ตอนนี้จอดอยู่ที่ Toyota ชัวร์ซัมมิท สาขาอ่อนนุชนะคะ ใกล้ๆแยกประเวศค่ะ รถสวยคุณภาพดีผ่านการตรวจสอบต้องมาชมรถได้ที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ ภายในของคันนี้ค่ะ เป็นการออกแบบด้วยเบาะสีน้ำตาลนะคะ เพิ่มความหรูหราในตัวค่ะ มาพร้อมกับฟังก์ชันเบาะคนขับปรับไฟฟ้าค่ะ และการออกแบบเป็นเบาะหนังลายฉลุนะคะ เพื่อระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ตอบโจทย์อยู่แล้วค่ะ สำหรับภายในของ Camry ค่ะ มาพร้อมฟังก์ชันอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ เครื่องเสียงก็จะเป็นแบบทัชสกรีนค่ะ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ คอนโซลกลางค่ะ เป็นการออกแบบลวดลายเป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มนะคะ มีแท่นชาร์จแบตเตอรี่มือถือให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในนะคะ คอนโซล ด้านหน้าที่วางเท้านะคะ คู่หน้าก็จะมีไฟคลาสสิกให้ด้วยค่ะ ออกเป็นสีฟ้าๆนะคะ เพื่อความส่องสว่างและความสวยหรูเพิ่มเติมเข้าไปด้วยค่ะ การออกแบบโดยรวมภายในนะคะ จะเน้นเป็นโทนสีน้ำตาลค่ะ ตัดกับคอนโซลที่มีสีน้ำตาลเข้มนะคะ เป็นลวดลายลายไม้ค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยหรูแบบมีระดับเข้าไปอีกค่ะ และทำให้ห้องโดยสารกว้างขึ้นค่ะ และโอโถงยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ แถวที่สองนะคะ แถวด้านหลังค่ะ ยังมีพนักวางแขนนะคะ มาพร้อมกับที่วางแก้วด้วย สองตำแหน่งนะคะ ที่วางเท้าด้านหลังค่ะ ก็จะมีไฟสีน้ำเงินค่ะ ที่แจ้งไปค่ะ เพิ่มความสวยหรูมีระดับเข้าไปด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ แอร์แถวที่สองก็ยังมีค่ะ สำหรับคนที่ยังกังวลเรื่องแอร์ด้านหลังจะไม่มีนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นรถสไตล์สวยหรูที่ตอบโจทย์ความต้องการของระดับ Camry จริงๆค่ะ ภายนอกที่ดูคมเข้มดุดันแบบสไตล์สปอร์ตด้วยออกแบบภายนอกสีดำนะคะ รถสวยๆคุณภาพดีคันนี้ค่ะ Camry สองจุดห้า รุ่น G ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ หมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจมาชมรถได้เลยค่ะ